ครับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสตูลนะครับ มีด่านนะครับที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ3ด่านด้วยกันนะครับมีด่านทางทะเล2แห่งนะครับด่านทางบก1แห่งนะครับเราได้กำชับเจ้าหน้าที่นะครับในการปฏิบัติเนี่ยให้ประสานงานกับหน่วยความมั่นคงในพื้นที่และเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าด่านทุกนายนะครับให้เพิ่มความเข้มในการตรวจบุคคลและยานพาหนะนะครับเพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้บุคคลที่ มีบุคคลต้องห้ามนะครับเดินทางออกราชอาณาจักรนะครับ ซึ่งจากการที่มีข่าวนะครับทางท่านผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นนะครับท่านผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ได้กำชับมายังหน่วยปฏิบัตินะครับเราก็ได้สนองนโยบายนะครับเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของผู้บังคับบัญชาแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับทั้ง3ด่านของเรานะครับได้มีความเข้มมีความพร้อมนะครับในการที่จะตรวจสอบและก็ป้องกันไม่ให้ บุคคลที่เราไม่ต้องการให้เดินทางหลบหนีออกนอกอาณาจักรเดินทางออกได้ครับ
จริงๆแล้วในเรื่องของการตรวจนะครับบุคคลและยานพาหนะในการเข้าออกราชอาณาจักรเนี่ยทาง ท่านผบ.ตร.ท่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับโดยเฉพาะท่านผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง6เนี่ยได้ย้ำมาตลอดอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเฉพาะเคสนี้นะครับก็ทุกเคสนะครับคราวนี้ในส่วนของเคสนี้เนี่ยเราก็ได้ประสานกับหน่วยความมั่นคงในพื้นที่นะครับแล้วก็ หน่วยที่ปฏิบัติงานหน้าด่านด้วยกันนะครับก็เพิ่มความเข้มอย่างมากนะครับโดยเฉพาะ2วันที่ผ่านมาเนี่ยผมเองก็ได้ลงไป กำกับการปฏิบัติด้วยตัวเองนะครับก็มีการกำชับให้ตรวจรถตรวจทุกคันนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้บุคคลต้องห้ามหรือบุคคลที่มีหมายจับเนี่ยนะครับหลบหนีออกไปนอกราชอาณาจักรได้นะครับ
ค่ะเมื่อเช้าเรามีการตรวจค้นรถอะไรบ้างคะที่เราสังเกตว่าน่าจะหนีไปได้ค่ะ
เราตรวจทุกคันเลยฮะเราตรวจทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถของข้าราชการที่เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่หรือว่ารถของพี่น้องประชาชนหรือว่ารถ
ค่ะ
เป็นขนส่งรถตู้โดยสารพวกนี้เราตรวจทุกคันฮะเราทุกคันแม้กระทั่งของในส่วนของรถเจ้าหน้าที่เองที่จะต้องเข้าไปประสานการปฏิบัติของ กับหน่วยงานข้างเคียงที่ต่างชาติเราก็ตรวจนะครับเราบอกแล้วว่าเราขอตรวจเข้มนะครับช่วงนี้
ในส่วนทางทะเลเรามีการกำชับยังไงบ้างคะ
ทางทะเลเรามีด่านอยู่2ด่านนะครับเราก็มีการกำชับในเรื่องของงานหน้าด่านเราเหมือนกันเหมือนทางบกนะครับก็ประสานกับหน่วยข้างเคียงโดยนำรูปนะรูปถ่ายนะครับของบุคคลต้องห้ามเนี่ยนะครับก็ไป ไปประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานอื่นหรือแม้กระทั่ง ผู้ประกอบการเรือนะครับให้ช่วยสังเกตช่วยดูนะครับเป็นหูเป็นตาแล้วก็เพิ่มความเข้มในการตรวจลงระบบทุกเคสนะครับ